ถ้าท่านชื่นชอบสไตล์การแนะนำสาธิตวิธีการใช้แอปพลิเคชัน หรือโปรแกรมต่างๆ ของเพื่อนไอทีอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเพื่อนไอทีของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube ของเพื่อนไอทีนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ จันถาวรเพื่อนไอทีนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ ทำให้ Windows 11 นะครับ ที่อัปเดตมาช่วง ล่าสุดนะครับ ก็คือครั้งล่าสุดนั่นแหละนะครับ ใน เดือนนี้เดือน
10 31พฤษภา
พฤษภาคมนะครับ ก็ หลายๆคนนะครับ ก็บ่นมาว่า ทำไม เมนูคลิกขวา ไม่เหมือนเดิมนะครับ มี option มาด้วย นะครับ ซึ่ง หลายๆคนก็อยากหาประสบการณ์ใหม่นะครับ แต่หลายๆคน ก็อยากจะ ได้แบบเดิมมากกว่านะครับ ผมจะพาไปดูแบบคร่าวๆนะครับ
Desktop admin 1 off
ผมเข้าไปสักอันหนึ่งนะครับ
Icon Link New folder 10
New folder เป็น new folder นะครับ พอกดคลิกขวาปุ๊บ
Cut P Control Plus F 1 off 4 Cut P Control Plus F 1 off
เขาจะมี cut เริ่มต้นนะครับ แล้วก็ผมเลื่อนขึ้นข้างบนนะครับ
Pop Windows Show Options W 11 off 11
Show more option นะครับ Show more option ก็ พอเรา enter ไป
Context menu
ก็ถึงจะมี context menu ขึ้นมา แล้วก็จะมี
Open O
open
Open new tab B Open new win pin to quick search F Win Rasa Add to V L play with with sound follow C
ก็จะมีตามปกตินะครับ
Add to win include with play win Scan if add reset include pin to unlock copy attach send to cut P copy C create delete D rename
นี่ครับ ก็จะมีพวก rename อะไรต่างๆนะครับ
Admin
ซึ่งถ้าเกิดเราไม่กด show more option ล่ะ เขาจะมีอะไรบ้าง
Cut P Control plus F
ผมเลื่อนลงนะครับ
Copy C Control rename F delete D D pop window delete rename F 2 3
ก็จะมี rename ปกติ
Delete pop window open new open new win pin to quick pin to sub compress to copy attach properties open in per win show options W 11 off 11
ก็มี rename เหมือนกันนะครับ ของผมมี rename แต่ว่า ผมลองปิดออกไป
Desktop
ไปที่ recycle นะ
Recycle bin 7
ลองคลิกขวา
Rename F 2 1 off 1 pop window rename F 2 1 off
ก็จะมี rename
Pop window properties pin to pin to empty recycle bin B 2 off open O rename pop win properties pin to pin to quick empty recycle open O enter rename F 2 pop window show options W 6 off
ถ้ากด show more option
Context menu open O pin to search empty pin to create rename property open O pin to search empty recycle
ก็มีเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่รู้จะทำมาทำไมนะครับ ต้องการอยากจะเอาออกได้ไหม ได้นะครับ สำหรับใครที่ บางทีอาจจะไม่เป็นเหมือนผมนะครับ ก็คือคลิกขวาแล้วไม่มี rename ไม่มี อะไรต่างๆนะครับ <coughs> ก็มาทำตามที่ผม จะบอก นะครับ ให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลด สิ่งที่ผมจะให้ต่อไปนี้นะครับ ลิงก์ผมจะ แปะไว้ใต้ description นะครับ ผมจะแปะไว้นะครับ ก็มีอาจจะมีbackground ด้วยนะครับ มีคนมาขายของอยู่หน้าบ้านนะครับ เพราะว่าไม่ได้อยู่ห้องเงียบนั่นเองนะครับ ให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ที่ผมจะให้แล้วก็พอดาวน์โหลดเสร็จแล้ว
S admin 1
เขาจะชื่อว่า Windows Right Click นะครับ ผมจะตั้งชื่อไว้อย่างนี้นะครับ
S admin 1
สมมุติว่าผมไปดาวน์โหลดมานะครับ ผม ก็เข้าไปที่ดาวน์โหลด
admin icon V D W ดาว icon
สำหรับ เพื่อนๆที่ใช้ Google Chrome หรือใช้ Brave หรือ Microsoft Edge นะครับ ดาวน์โหลดเขาก็จะมาอยู่ที่นี่ แต่ผมใช้ IDM เขาก็จะมาอยู่
Compress off and
Compress นะครับ
icon V Windows
ก็
Windows right click dot C
นี่ครับ ก็จะมี Windows Right Click
Windows right click dot C 1 off
ผมก็จะทำการแตกไฟล์นะครับ
Cut P com copy rename chat delete O H O H O H O N new O N new F pin to quick pin to add to compress copy attach control property win โ
เดี๋ยวนะ ครับ
C O H F F tag to Windows F tag file F F tag F C off I
ผมก็แตกไฟล์เรียบร้อยนะครับ ผมขอข้ามวิธีการแตกไฟล์นะครับ เพื่อนๆน่าจะทำเป็นนะครับ เมื่อแตกไฟล์เสร็จแล้วก็จะมาที่
Win Windows right click C off
Windows Right Click นะครับ Enter เข้าไป
I have
ผมก็จะทำเป็น
Win 11 menu dot rex
Win 11 เมนูนะครับ Win 11 เมนู แล้วก็
Win 4 menu dot rex
Win 10 เมนูนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะให้เขาเป็น คลิกขวาแบบเดิม ก็ตรงนี้แหละ ครับ
Win 4 menu dot
Win 10 เมนูนะครับ Enter เข้าไปเลยครับ
Registry editor dialog add information
เขาก็จะถามไม่ต้องสนใจ Enter
Registry editor dialog
เขาก็จะถามอีกไม่ต้องสนใจ Enter
Windows right click I
ผมไม่ให้เขาพูดยาวนะครับ ผมก็เลยกด Control นะครับ ค้างเอาไว้นะครับ เออไม่ใช่ค้างดิกด Control ไว้ไม่ให้เขาพูดนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราลองมาดู
Icon Windows right Cut P Control plus F1 off C copy Cut P O Windows Show Options W I
ทำไมยังเป็นอยู่ล่ะ นะ ครับ
Desktop
ทำไมยังเป็นอยู่ล่ะ เพราะว่า เรายังไม่ได้restart เครื่องนั่นเองนะครับ เอาละผมจะลอง restart เครื่องดูนะครับ แล้วเราค่อยกลับมาดูกันว่าเขาจะเปลี่ยนไปไหมครับ มาแล้วนะครับ เราก็เปิดเครื่องมาแล้ว ทีนี้เราไปดูกันว่าเขาเปลี่ยนไปหรือยังนะครับ หลังจากที่ restart กลับมานะครับ
Desktop admin 1 off admin
ผมลองเข้าไปที่แอดมินไป ที่ New Folder ของผมเหมือนเดิมนะครับ
New folder
กดคลิกขวา
Context menu
นี่ครับ
Properties R Rename Delete D Rename Properties Open O Open New Tab B Open New Window E
กลับมาแล้วครับ
Pin to Quick Access Q Search F Reading S Pin to Search WinRAR Add to VLC
นี่ ครับ กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการคลิกขวาแบบเดิมที่เราคุ้นเคยนะครับ ก็
Desktop
เป็นยังไง ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ
Admin 1 off
แต่บางคนใช้ไปสักพักหนึ่ง ก็เกิดมีความคิดมาว่า อ้าว โอ้ย อยากเปลี่ยนเป็น Windows 11 คือเก่าเด้สิเหตุจังใดน้อบาดนี้ มีเหมือนกันนะครับ มีวิธีนะครับ นั่นก็คืออยู่ในโฟลเดอร์ Windows Right Click นั่นแหละครับ ก็เข้าไปนะครับ
Admin 1 off
เข้าไปใน
Admin items delete dot desk document 7 down 8 item com item
ดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับ ส่วนเพื่อนๆอาจจะย้ายไปใส่ไดรฟ์อื่นแล้วก็ไปตามที่เพื่อนๆเคยเอาไปวางไว้นะครับ
Windows right click 4 5
ของผมมีมาWindows Right Click เหมือนเดิม
Items
เมื่อกี้นี้เราคลิกที่
Win 4 menu dot
Win 10 เมนูใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เราจะคลิกที่
Win 11 menu dot rec 2 2
Win 11 เมนู .reg นะครับ Enter เข้าไปเลยครับ
Registry editor dialog add information can in primary change or delete values and call components.
ผมกด Ctrl ไม่ให้เขาพูดมากนะครับ พอเขามีการแจ้งเตือนเกริงขึ้นมานะครับ Enter ไปเลยครับ
Registry editor dialog the keys and values containing C colon users admin dialog complex.
ก็ผมก็จะกด Ctrl ไม่ให้เขาพูดมากนะครับ Enter อีกครั้งหนึ่ง
Windows right click items will on paragraph expanded Win 11 menu dot
เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราลองมาคลิกขวาดู
items with Cut P com copy C control cut O Windows show options W 10
เรียบร้อยนะครับ
I
เอาเฮาบ่ได้ restart บ่ต้อง restart ไม่ต้อง restart เลยนะครับ การที่จะเปลี่ยนจาก Win 10 Windows 10 หรือเปลี่ยนจากการคลิกขวาแบบเดิม มาเป็นการคลิกขวาแบบ Windows 11 ที่อัปเดตมาแบบใหม่นะครับ ไม่จำเป็นต้อง restart เว้นแต่เราจะเปลี่ยนจากการคลิกขวา Show More Option จาก Windows 11 ไปเป็นคลิกขวาเหมือนเดิมใน Windows 10 เราถึงจะต้อง restart นะครับ เพื่อให้เขากลับไปเป็นการคลิกขวาแบบที่เราคุ้นเคยนั่นเองนะครับ
Okay.
ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ก็
Desktop
ผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับใน description หรือในคำอธิบายนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับอ๋อเพิ่มเติมนะครับ Windows 11 ที่อัปเดตมานี้นะครับ เป็น Moment 3 แล้วนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับ ก็ Moment 4 ก็จะมีการอัปเดตเกิดขึ้นในเดือนตุลาคม แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับ แต่ภายในเดือนตุลาคมนั่นแหละนะครับ และจะเป็นเวอร์ชั่นหรือจะเป็นอัปเดตครั้งสุดท้าย คืออัปเดตใหญ่ครั้งสุดท้ายนะครับของ Windows 11 นั่นเองในเดือนตุลาคม ต่อจากนั้นอาจจะมี Windows ใหม่มานะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็น Windows อะไร อาจจะเป็น Windows 12 หรือจะเป็น Windows 13 หรือจะเป็น Windows อะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ Windows 8 Windows 8.1 แล้วก็ Windows 10 เลยนะครับ ไม่มี Windows 9 นะครับ ซึ่งผมอาจจะตอบเพื่อนๆไม่ได้ว่า Windows ที่ทาง Microsoft จะปล่อยออกมาเป็นนอกจาก Windows 11 นะครับ เป็น Windows อะไรนะครับ ก็ค่อยๆติดตามกันไปพร้อมๆกันนี้แหละครับ ไปแล้วนะครับ ขอให้เพื่อนๆร่ำรวยเงินทองและสุขภาพกันทั่วหน้านะครับ อย่าเจ็บอย่าจน พบแต่สิ่งดีๆนะครับ สวัสดีครับ ถ้าท่านชื่นชอบสไตล์การแนะนำสาธิตวิธีการใช้แอปพลิเคชัน หรือโปรแกรมต่างๆ ของเพื่อนไอทีอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเพื่อนไอทีของเราด้วยนะครับ